สวัสดีค่ะ แอมนะคะ ก็แอมเป็น Play Therapist Trainee หรือว่านักจิตบำบัดด้วยการเล่นนะคะ แล้วก็เป็นเจ้าของเพจ Play Therapy with Love นั่นเอง ต่อจาก episode ที่แล้วนะคะ ที่เราพูดถึงเรื่องการทำความเข้าใจทำความรู้จักกับ trauma หรือว่าบาดแผลของตัวเองเนาะ ในวันนี้แอมก็จะมาพูดถึงการเริ่มต้นกระบวนการ healing จากบาดแผลเหล่านั้น
นี่เมื่อเรา acknowledge เมื่อเราเข้าใจและเห็นบาดแผล trauma ของตัวเองแล้วอะเราก็จะสามารถเริ่มต้นกระบวนการ heal ได้ การรักษามันได้เนาะ เพราะถ้าเราไม่รู้ว่า เอ้ย เรามีแผลตรงไหน เราก็ไม่รู้ว่าเราจะรักษามันได้ยังไง ถูกไหม แต่กระบวนการ heal ที่แอมพูดถึงในที่ที่นี้อะมันคือการ heal จริงๆนะ มันไม่ใช่การ heal ในระดับแบบ heal ใจแบบที่โลกโซเชียลเขาชอบใช้กันอะแบบไปเที่ยวคาเฟ่ เที่ยวต่างประเทศ เที่ยวต่างจังหวัด ตอน weekend อะไรแบบเนี้ย การ heal ในที่นี้มันหมายถึงการเผชิญหน้า ไม่ใช่การวิ่งหนี และการเผชิญหน้ามักเจ็บปวดเสมอ มันเหมือนเวลาที่เรามีแผลอะแล้วเราเลือกที่จะใส่เบตาดีนลงไปอะมันจะแบบแสบมากๆเลยนะ แต่ว่าเรารู้ว่าใส่เบตาดีนไปมันแสบ แป๊บเดียว แต่ว่าอีกวันสองวันมันก็หายอะไรเงี้ย แต่ว่าถ้าเราเลือกที่จะอยู่แบบนั้นไปเรื่อยๆอะไม่ยอมเผชิญหน้า แผลมันอาจจะไม่ได้แสบเท่าตอนใส่เบตาดีนนะ แต่ว่ามันจะหน่วงแบบนั้นอะไปเรื่อยๆ จนวันหนึ่งมันอาจจะอักเสบติดเชื้อเป็นหนอง แล้วมันอาจจะถึงขั้นที่ยากจะรักษาแล้วจริงๆอะแล้วการเผชิญหน้าหมายถึงอะไร ต้องทำยังไง สำหรับแอมนะคะ มันคือนอกจากจะพบนักบำบัดแล้วเนาะ มันคือการที่เรากลับมาอยู่กับตัวเอง มาคุยกับตัวเองเยอะๆ แล้วก็เขียนมันออกมา คือแอมอาจจะใช้วิธีการเขียน journal เป็น process หลักอะในชีวิตแอมเลย คือแอมจะเขียนมันออกมา แอมจะมีสมุดเล่มหนึ่งเลย เล่มแบบที่เป็นแบบใหญ่ๆ แล้วก็จะเขียนทุกอย่างที่คิดที่รู้สึกออกมา แล้วเวลาเราเขียนออกมา เราจะเห็นตัวเองชัดขึ้นว่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้นี่เอง อะไรเงี้ย บางคนที่ไม่เคยเขียน journal เลยอาจจะงงว่า เอ้ย มันเป็นยังไง เขียนเหมือนเขียน diary หรอ หรือว่ายังไง เราต้องทำยังไง คอนเซปต์มันง่ายมากๆเลย คอนเซปต์มันคือการที่เรา มันคือพื้นที่ที่เรา จะซื่อสัตย์กับตัวเองได้มากที่สุด พื้นที่ที่เราไม่ต้องมีหน้ากาก ไม่ต้องมีภาพลักษณ์อะไรใดๆเลยกับตัวเองอะ มันคือพื้นที่ที่เรา ปล่อยให้ทุกอย่างมัน flow ออกมา ไปเรื่อยๆ โดยที่เราไม่ต้องไปไปเติมแต่งอะไรมันเลยอะ เช่นเราอาจจะเริ่มต้นง่ายๆด้วยการเขียนว่าแบบ เออ วันนี้ฉันเหงาจังเลย ฉันรู้สึกเศร้าจังเลย ฉันรู้สึกว่างเปล่ามากๆ รู้สึกโกรธคนคนนี้มากๆ เพราะว่าเขาทำอย่างนี้อย่างนี้มาอะไรเงี้ย คือมันไม่ต้องมีคำสวยหรูอะไรอะ มันก็แค่เขียนตามตาม flow ที่มันที่มันเป็นไป เราไม่ได้จะเขียนเอาโลอะไรอยู่แล้วถูกปะ process ของการเขียนอะ มันจะช่วยทำให้เราช้าลง ทำให้เรา ได้อยู่กับปัจจุบันมากขึ้น อยู่กับสิ่งที่อยู่ตรงหน้ามากขึ้น เวลาที่ในหัวเรามันมีแต่อารมณ์อะมีแต่ความกลัว ความกังวล ความโกรธ ความเศร้าอะไรเงี้ย เราไม่เห็นตัวเองหรอก มันเหมือนด้ายที่มันพันๆกันมั่วๆอยู่ในหัว ถ้าเราปล่อยให้มันอยู่อย่างนั้นมันก็จะพันกันอยู่อย่างนั้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็ดิ่งลงไปเรื่อยๆ แต่พอเราเอามันออกมา เอามันออกมาวางไว้ตรงหน้า แล้วค่อยๆดูมัน ค่อยๆสังเกตมันว่า เอ๊ะ มันมีปมอะไรบ้างนะ มันเกิดจากอะไรบ้างนะ แล้วค่อยๆหาทางแก้แก้ปมนั้นอ่ะ มันอาจจะใช้เวลานะ มันอาจจะใช้เวลานาน ต้องใช้ความอดทน ต้องใช้ความพยายามในการเฝ้ามองมันอะไรเงี้ย แต่ว่ามันจะผ่านไปได้ มันจะแก้ได้ วันหนึ่งมันจะแก้ได้ เพราะฉะนั้นการเขียน journal อ่ะ มันคือพื้นที่ที่เราจะจริงกับตัวเองมากที่สุดอ่ะ ถึงแม้ความจริงนั้นมันจะไม่ได้สวยงามอ่ะ ถึงแม้ความจริงนั้นมันจะโคตรโกรธเลย โคตรเศร้าเลย โคตรเหงาเลย แต่มันก็คือความจริงอ่ะ มันคือการที่เราเลือกที่จะเผชิญหน้ากับมัน แล้วหาทางอยู่กับมัน แก้ไขมัน แล้วก็ฮีลจากมันอะสำหรับแอมกระบวนการฮีลมันคือกระบวนการที่ต้องใช้เวลา ใช้ความพยายาม แล้วก็ใช้ความเชื่ออย่างมหาศาลเลยอะวันนี้ต่อให้แอมจะ certify นะ เป็นนักบำบัดที่เก่งมากๆ มากๆแล้วสมมติ แอมก็ยังต้องอยู่ในกระบวนการเนี้ยไปตลอดชีวิต มันจะมีคำหนึ่งที่เขาใช้เรียกคนอาชีพอย่างเราอะว่า a wounded healer ก็คือผู้รักษาที่มีบาดแผล แม้แต่อาชีพนักบำบัดหรือว่านักจิตวิทยาอะไรเงี้ยที่คอย heal คนอื่นอะก็ไม่ได้แปลว่าเขา perfect ก็ไม่ได้แปลว่าเขาไม่ได้มีบาดแผลอะไร เพียงแต่เขา work กับตัวเองมากพอและสม่ำเสมอเพื่อที่ว่าเขาจะไปรักษาคนอื่นต่อได้ และเพราะบาดแผลที่เขามีนี่แหละที่มันทำให้เขาเห็นคุณค่าของการเยียวยา คุณค่าของการรักษาแล้วอยากทำให้มันเกิดขึ้นกับกับคนอื่นๆอ่ะ มันแค่เท่านั้นเอง โอเค เราต้องทำไปนานเท่าไหร่ อยู่ในกระบวนการนี้ไปไปอีกยาวนานไหม ซับซ้อนไหม ต้องพบนักบำบัดกี่ครั้ง หรือว่าต้องเขียน journal เอ่ออีกกี่ร้อย journal อะไรอย่างเงี้ยใช่ป่ะ คือมาถึงตรงนี้คนอาจจะมีคำถามอะไรแบบนี้ แต่แอมจะซื่อสัตย์และบอกความจริงกับทุกคนว่า ทุกคนมีเงื่อนไขชีวิตที่แตกต่างกัน เงื่อนไขในชีวิตแอมก็แตกต่างจากเงื่อนไขของคนอื่นๆ ของคนที่ฟังอยู่ตอนนี้ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในรายละเอียดของ how to อ่ะ คือแอมไม่สามารถที่จะให้คำตอบเป๊ะๆได้ว่า อ๋อ you ต้องทำหนึ่ง สอง สาม สี่นี้แล้ว you จะ work แน่นอน แอมไม่สามารถให้ให้คำตอบที่เป็นสูตรสำเร็จได้อะสิ่งที่แอมพูด สิ่งที่คอนเทนต์ที่แอมทำทั้งหมดอะมันคือโครงสร้างและไอเดีย ที่ทุกคนจะต้องไป work ต่อใน way ของตัวเอง ใน process ของตัวเอง ในเงื่อนไขชีวิตของตัวเอง แอมเข้าใจว่าหลายคนที่เดินเข้ามาหานักบำบัดอย่างเราหรือว่า คนที่เข้ามาเสพคอนเทนต์ในในเพจแอมหรือว่าฟังสิ่งที่แอมพูดอยู่ตอนนี้อาจจะคาดหวังว่าโอเคถ้าฉันบำบัดเสร็จแล้วฉันฟังคอนเทนต์เสร็จแล้วหรือว่าอ่านคอนเทนต์เสร็จแล้วฉันจะเดินออกไปเป็นคนใหม่ทันทีฉันจะ ชีวิตฉันจะดีขึ้นทันทีอะไรเงี้ยแต่แอมจะบอกความจริงกับทุกคนว่าสิ่งนั้นมันไม่มีอยู่จริงอะ ในความเป็นจริงอะมันไม่มีใครจะให้คำตอบชีวิตเราได้จริงๆนี่คือความจริง เพราะว่าชีวิตทุกคนแตกต่างกันอะเพราะว่าคำตอบนั้นอะคำตอบของชีวิตอะมันอยู่ในตัวของเราทุกคนอยู่แล้วแล้วคำตอบของแต่ละคนมันก็แตกต่างกันเราคือคนที่ต้องที่จะต้องหาทางค้นพบมันเองอะอาชีพนักบำบัดไม่ใช่ไม่ใช่คนที่จะบอก วิธีว่าโอเค you ทำหนึ่งสองสามสี่แล้วชีวิต you จะเปลี่ยนแน่นอนชีวิต you จะดีขึ้นแน่นอน มันไม่มีทางเป็นอย่างนั้นเพราะว่า เราคือมนุษย์อะ สมองทุกคนแตกต่างกันทุกคนมีประสบการณ์ชีวิตที่แตกต่างกันเราไม่ใช่หุ่นยนต์ที่จะแบบป้อนโปรแกรมไปแล้วโอเคหนึ่งสองสามสี่แล้วอยู่เป็นอย่างนี้แน่นอนเราเป็นมนุษย์ถูกไหม แต่นักบำบัดคือคนที่จะช่วยทำงานไปกับเขาเพื่อที่จะช่วยให้เขาพบคำตอบที่มีอยู่ในตัวเองอยู่แล้วอะเพราะฉะนั้นแอมไม่สามารถที่จะให้คำตอบ exact คำตอบแบบคำตอบเป๊ะๆได้จริงๆว่าเออการ heal มันต้องใช้กระบวนการ heal มันต้องใช้นานเวลานานเท่าไหร่เราต้องพบนักบำบัดกี่ครั้งเราต้องเขียน journal ออกมากี่ร้อย journal เราถึงจะโอ้กลายเป็นคนใหม่ได้เลยมันไม่มีคำตอบแบบนั้นอยู่จริงๆอะค่ะ กระบวนการ heal มันคือกระบวนการที่เราต้อง ต้องทำไปตลอดชีวิต
เมื่อเราเริ่มต้นกระบวนการฮีลของเราได้แล้วอะแผลมันจะค่อยๆจางลงจางลงจนเราสามารถที่จะเห็นตัวเองได้ชัดขึ้นอะเพราะว่าแผลที่มันเคยบดบังตัวตนที่แท้จริงของเราอะมันได้จางลงไปแล้ว แล้วเราจะสามารถเริ่มต้นที่จะ connect กับตัวตนที่แท้จริงของเราได้ แล้วเราจะสามารถที่จะเสริมสร้างมันให้แข็งแรง แล้วก็เป็นประโยชน์กับคนอื่นได้เหมือนกัน แล้วเราจะสามารถเริ่มกระบวนการเชื่อมต่อกับตัวตนที่แท้จริงของเราได้ แล้วก็การเสริมสร้างตัวตนนั้นให้แข็งแรงได้ด้วยนะคะ ซึ่งจะเป็นสิ่งที่แอมจะมาพูดใน episode หน้านะคะ ก็คือ episode สุดท้ายของซีรีส์นี้นั่นเอง ก็ฝากติดตามกันด้วยนะคะ ค่ะ ก็ไม่ว่าเราจะเป็นคนโสดกำลังเดทอยู่หรือว่ามีแฟนมาแล้วนะคะ ในพอดแคสต์ซีรีส์ทุกความสัมพันธ์เริ่มต้นที่การรู้จักตัวเอง ก็จะมาบอกเล่า พื้นฐานที่เราควรจะมีที่เราควรจะเป็นนะคะ ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเองแล้วก็คนอื่นด้วยนะคะ โดยเราจะมีทั้งหมดในซีรีส์นี้นะคะ ห้า episode ด้วยกันนะ ก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามกันด้วยนะคะ